สวัสดีนักเรียนโรงเรียนลาซาลโชติรวีนะครับระดับม.ต้นทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนนะครับทำกระทงนะครับ โดยวิธีการใช้วิธีการพับกลีบปากกาแล้วก็กลีบเล็บคุดนะครับ ทีนี้อันดับแรกขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเตรียมใบตองนะ ใบตองนะครับเป็นแผ่นยาวๆถูกไหมครับ เสร็จแล้วเรานำมาม้วนนะครับ เป็นท่อนๆแบบนี้นะครับเพื่อให้มันใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดนะครับ วิธีการเตรียมนะครับ ก็คือม้วนใบตองให้เป็นท่อนกลมแบบนี้นะครับ ให้ส่วนของที่เป็นสารใบตองนะครับ แข็งๆเนี่ยนะ เสมอกันนะครับ เสมอกัน แล้วตัดออกนะครับ ประมาณสองเซนนะครับ หรือหนึ่งนิ้วนะ ตัดออกไปเลยครับ เพราะเราเป็นส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการฉีกตองนะครับ เรามาเริ่มฉีกใบตองเลยนะครับ นี่ครับ ที่การฉีกนะครับ วัดให้ได้สามนิ้วนะครับ ความกว้าง ความกว้างสามนิ้วนะครับ ก็ใช้บรรทัดกดลงไปนะครับ เราจะฉีกไว้สามชิ้นนะ นะครับ ครูจะสาธิตให้ดูหนึ่งตัวนะครับ การพับกลีบแบบเอ่อคันการพับกลีบปากกานะครับ นี่ เราก็ได้แล้วนะครับ สามชิ้นนะครับ ต่อมานะครับ คือขั้นตอนการพับนะครับ อ๋อ โทษที เดี๋ยวเราต้องมาตัดขนาดก่อนนะครับ ตัดขนาดความยาวนะครับ ให้ได้หกนิ้วนะ ห้ามต่ำกว่าหกนิ้วนะครับ เพราะว่าครูวัดมาดีแล้วนะ ครูวัดมาพอดีแล้วนะครับ ว่าหกนิ้วเนี่ยไม่ยาวเกินแล้วก็ไม่สั้นเกินนะครับ นะครับ วิธีการวัดก็ตัดปลายออกเล็กน้อยนะครับ ปลายเนี่ยตัดออกเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรียนใช้ไม้บรรทัดวัดเลยครับ หกนิ้ว นี่หกนิ้วนะครับ แล้วก็เอากรรไกรตัดได้เลยนะครับ นักเรียนครับ บางครั้งนักเรียนอาจจะเจอใบตองนะครับที่ยาวนะครับ ที่ยาว สามารถใช้ได้สองท่อนเลยนะครับ เราไม่ต้องตัดเนาะนะครับ ถ้าถ้าใบตองยาวนะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งท่อนนี้ แล้วก็ท่อนนี้นะครับ หนึ่ง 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 หนึ่งใบเนี่ย สามารถใช้ได้ทั้งสองท่อนนะครับ นะ แข็ง เอ่อ ด้านแข็งด้านอ่อนไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถพับได้เนาะ อ่ะทีนี้ มาดูวิธีการพับกลีบผกานะครับ ตามที่ครูได้สอนไปนะ นี่นะครับ ความกว้างสามนิ้วนะครับ ความยาวหกนิ้วนะครับ เราจากนั้นนะครับ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย จับไว้ที่กึ่งกลางนะครับ จับไว้ที่กึ่งกลาง จากนั้นนะครับ พับสันทบ นะครับ ลงมา ประมาณนี้นะครับ นะครับ พับออกมาประมาณนี้ พับสามเหลี่ยมลงมาประมาณนี้นะครับ และพับอีกครั้งหนึ่งให้สันทบด้านนี้นะครับ อยู่กึ่งกลางของใบตอง นะครับ แบบนี้นะ ปลายนะครับเรียนสังเกตดูปลายนะครับ ปลายของครูจะแหลมนะครับนะ ปลายห้ามเปิดกว้างนะครับ ปลายต้องแหลมนะ พอเราได้ข้างซ้ายเสร็จแล้วดูข้างขวานะครับ พับ สามพับสันทบลงมานะครับหนึ่งครั้ง และพับสันทบลงมาอีกหนึ่งครั้ง ให้อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ก็จะได้เป็น กีบหน้าช้างแบบนี้หนึ่งอัน อ่า นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับ ว่าครูบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการพับสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ พับสามเหลี่ยมแบบนี้ หนึ่งอัน หนึ่งอันแค่นี้เรียกว่าหน้าช้างนะครับ เรียกว่ากีบหน้าช้างนะ แต่ถ้าเมื่อใดเราพับแบบนี้ซ้อนกันสามอันนะครับ ซ้อนกันสามอัน จะเรียกว่ากีบผกานะครับนะจำไว้นะครับ อ่าครูจะทำให้ดูนะครับ ใช้วิธีการพับนะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วพับครั้งที่หนึ่ง พับครั้งที่สองให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เห็นไหม เขาจะเป็นมุมนะครับ เป็นมุมนะ และพับอีกด้านข้างนะครับ พับอีกหนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นักเรียนไม่เอ่อไม่จำเป็นต้องแม็กทุกอันเหมือนครูก็ได้นะครับ แต่ว่าครูด้วยความที่เอ่อมันจะได้ไวเนาะแม็กทิ้งไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ หรือเราจะใช้ไม้ทับไว้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้อะไรทับไว้ก็ได้นะ แต่ครูไม่มีอะไรทับนะครับ ก็เลยแม็กดีกว่านะ อ่า ทีนี้ได้อันสุดท้ายแล้วนะครับ ครบสามอันแล้วนะครับ เราก็นำมาประกอบกันนะครับ นักเรียนดูนะครับ วิธีการประกอบนะครับ ปลายนะครับ จะต้องห่างอันอันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับ จะต้องห่างกันประมาณครึ่งเซนนะครับ ครึ่งเซนนะ ต้องห่างกันประมาณครึ่งเซนนะครับ รูด้านข้างให้ขนานกันทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหม ด้านข้างให้ขนานกันทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นเอาอันที่สามมาทับไว้ข้างบนครับ ระยะห่างนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ประมาณครึ่งเซนเหมือนกันนะครับ เหมือนกับชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สอง นะครับ ทั้งข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับ ต้องทั้งสองข้างนะครับ วิธีการแม็กนะครับ วิธีการแม็กให้นักเรียนแม็ก ตรง แม็กให้ให้ตรงกับมุมมุมแรกเลยครับเนี่ยมุมแรกใช่ไหม นี่ครับ นี่ นะครับก็จะแน่นแล้วนะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลั่นแบบนี้นะ ข้างหน้าก็จะหลั่นกันแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ นักเรียนต้องทำกลีบผกานะครับ ไว้นะครับคนละ ห้าถึงหกอันนะครับ ห้าถึงหกอันนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของหยวกกล้วยนะครับที่นักเรียนได้ได้มาด้วยนะ ถ้าขนาดหยวกกล้วยเล็กนะครับก็อยู่ที่ห้าอันนะครับแต่ถ้าขนาดหยวกกล้วยใหญ่หน่อยนะครับถึงหกนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับก็ควรจะใช้สัก หกกลีบนะครับหกกลีบผกาแบบนี้นะครับ เมื่อเราเอาสามอันมารวมกันนะครับจึงเรียกว่ากลีบผกานะ นี่นะครับ อ่ะกลีบต่อมานะครับก็คือการพับกลีบเล็บคุดนะครับ เราใช้ขนาดเดียวกับกลีบผกาเลยนะ ก็คือกว้างสามนิ้วนะครับยาว หกนิ้วนะ นะครับวิธีการพับเหมือนกลีบผกาเลยครับ วิธีการพับก็คือเอานิ้วโป้งนิ้วชี้ไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับพับสันทบลงมาหนึ่งครั้งและพับอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะสองข้างเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ แต่รอบนี้เราไม่ต้องแม็กแล้วนะครับรอบนี้เราจะพับต่อนะครับ เมื่อเราได้กลีบหน้าช้างแบบนี้แล้วสามเหลี่ยมนะครับ เราจะทำให้เป็นเล็บคุดทำอย่างไร ใช้วิธีการเอานิ้วโป้นะครับดันเข้ามา เอานิ้วโป้นะครับดันขอบข้างเข้ามานะครับ ตรงกลางแบบนี้นะ นี่แบบนี้สองข้างครับ นี่ เราได้แล้วครับนี่เรียกว่ากลีบเล็บคุดนะครับ สิ่งที่ครูบอกนะครับว่าห้ามบีบนะครับก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับเราห้ามบีบนะครับห้ามกดนะ เพราะว่าจะทำให้ อกของกลีบปากกาไม่สวยนะครับแต่ว่าเราจัดแต่งได้นะครับจัดแต่งก็คือเอ่ออาจจะหมุนหมุนมันขึ้นนะครับหมุนสันมันขึ้นเนาะให้อกมันสวยนะครับ นะ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้เรียกว่ากลีบปากกานะครับแล้วเราก็แม็กได้เลยหนึ่งครั้งนะครับ นี่แม็กไว้หนึ่งครั้งอันนี้คือกลีบที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าครูจะใช้วิธีการวัด อันแรกนะครับอันนี้คือตัวที่อยู่ในสุดนะในสุด ครูใช้วิธีการพอดีขอบทุกอันนะครับข้างในก็อยู่พอดีขอบ ฝั่งนี้ออกมาก็อยู่พอดีขอบนะครับจะไม่มีอะไรเกินออกไปเนาะ จากนั้นนะครับเราเริ่มพับกลีบที่สอง กลีบที่สองพับเหมือนกลีบแรกเลยครับแล้วก็พับเหมือนกลีบปากกาเหมือนหน้าช้างนะครับ นะพับไว้นะครับ นี่แบบนี้นะ ตรงนี้เรารีดได้นะครับรีดได้แต่ไม่ต้องรีดจนมันใบตองแตกนะครับนะสามารถเอามือลูบๆได้นะครับลูบๆได้ จากนั้นเราเอากลีบที่หนึ่งครับเข้ามาซ้อน ในกลีบที่สอง แบบนี้นะ นี่ ดูทันไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูกล้องนะครับ เอากลีบที่หนึ่งที่เราพับครั้งแรกนะครับมาซ้อนกับกลีบที่สองนะ ระยะห่างครับเหมือนกับช่องว่างของกลีบปากกาเลยนะก็คือครึ่งเซนนะครับครึ่งเซน ครึ่งเซนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทบซ้ายและทบขวามาได้เลยนะครับ ทบซ้ายและทบขวามาได้เลยนะ ก็จะเป็นลักษณะของกลีบเล็บคุดซ้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็แม็กไว้สักสามจุดนะครับเพราะว่าใบตองหนาเนาะจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามนะครับแบบนี้นะ สุดท้ายชั้นแล้วชั้นสุดท้ายนะครับก็พับเหมือนเดิมนะ นี่นะครับชั้นสุดท้ายเราก็เอาสองอันที่เราท้อนซ้อนกันไว้นะครับมาทับ ระยะห่างก็เหมือนเดิมนะครับตรงปลายนะ ระยะห่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทบซ้ายทบขวานะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็แม็กได้เลย แม็กข้างละสองครั้งก็ได้นะครับนักเรียน นี่ครับฝั่งนี้สองครั้งฝั่งนี้สองครั้งนะครับ อาจจะใช้ลูกแม็กเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นนะ นะครับนักเรียนทำให้งานเราดูสะดวกขึ้นเนาะ นะครับเราก็เตรียมไว้นะครับ กลีบปากกานะครับเราจะใช้ทั้งหมดหกกลีบ ส่วนกลีบเล็บคุดซ้อนเราก็ใช้ทั้งหมดหกกลีบเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการประกอบนะครับว่าเราจะประกอบเป็นอย่างไรนะครับ ครับมาดูวิธีขั้นตอนการประกอบนะครับ เราก็จะมีหยวกกล้วยนะเดี๋ยวครูขอขยับกล้องนะครับ หยวกกล้วยนะครับเวลาเราได้มาเนี่ยนะครับ นี่เราจะต้องเช็คนะครับว่า กลีบไหนนะครับที่มันหลวมนะ ต้องเรียกว่ากาบนะครับกาบไหนที่มันหลวมเนี่ย ให้นักเรียนดึงออกได้เลยนะครับนะ ให้เรียนดึงกาบนั้นออกได้เลยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเวลาเราติดกลีบไปแล้วเนี่ยมันจะหลุดนะครับ นะอย่างเงี้ยครูดึงออกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยดึงออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นทุกอันนะ แต่ถ้าเรามองแล้วว่าเอ้ยมันยังไม่กลมนะครับนี่เราสามารถดึงออกได้นะครับนี่แบบครูดึงเดี๋ยวครูดึงให้ดูนะ นี่นะครับสามารถดึงออกได้นะ ตกแต่งได้นะครับตกแต่งให้มันกลมนะครับให้มันกลมสวยนะ ลองมองดูนะครับว่าฝั่งไหนยังไม่กลมเนาะ แต่ก็จะไม่ได้กลมเป๊ะนะครับนักเรียนก็จะใช้วิธีการ เอ่อไม่ต้องกลมมากนะครับ ดูด้วยสายตาเปล่าก็พอเนาะ เอาให้มันมองเป็นกลมๆครับ ก็พอแล้วนะครับ ถ้าดึงเยอะก็หมดนะครับ ไม่ต้องทำนะ เนี่ยนะครับ พอเรา ดูทรงของต้นกล้วยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เริ่ม อันดับแรกนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยปิดหน้าของต้นกล้วยก่อนนะครับนะ ปิดหน้าของต้นกล้วยด้วยใบตองที่เหลือนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ปิดหน้าก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เอาวิธีการวัดวัดยังไงเนี่ยดูนะครับ เนี่ยครูเอาครูจะเอาใบตองวางแบบนี้นะครับ ครูจะเอาใบตองวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหยวกกล้วยของเรานะ ทับใบตองนะครับ ระยะขอบนะครับ ให้พอดีนะผมขยับกล้องให้ดูนะครับ ระยะขอบระยะขอบนะครับ ต้องพอดีไม่เกินมากน้อยจนเกินไปนะครับ ระยะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เล็บจิกเลยครับ เล็บจิกตรงที่ขอบของหยวกกล้วยนะครับ จิกไว้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นที่เราได้นะครับ มามาปิดที่หน้าหยวกกล้วยเลยนะครับ ถ้ามันเปื้อนแบบนี้เราเช็ดได้นะครับ นะครับ เช็ดได้ บางทีเราเช็ดแล้วนะครับ ก็อาจมันก็อาจจะเปื้อนอยู่เนาะ บางทีใบตองเนี่ยมันโดนเอ่อ น้ำนะครับ คราบน้ำคราบดินนะครับ พอเวลามันแห้งมันก็จะขึ้นคราบขาวนะครับนะ ก็เช็ดนะครับ แล้วก็เอามาติดที่หน้าหน้ากล้วยของเรานะครับ หน้าหยวกนะ กล้องเห็นไหมนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใช้วิธีการเอาตะปูหมุดนะครับ ที่เรามีเนี่ยนะครับ ปักลงไปเลยตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ปักสี่มุมนะครับ ปักสี่มุมอ่ะครูจะเริ่มมุมนี้ก่อนนะครับ วิธีการปักอ่ะ ให้ดูนะครับ วิธีการปักหยวกกล้วยเนี่ย ถ้าเราปักตรงๆนะครับ บางครั้งอาจจะไม่อยู่นะ เฉียงนิดนึงนะครับนักเรียน เฉียงนิดนึงนะ อย่าปักตรงนะครับ เฉียงนิดเดียวนะครับนะ เฉียงนิดนึงนะ แล้วก็ไม่ต้องกดแรงนะครับ เฉียงนิดๆนะครับ แล้วก็ปักลงไปนะ นี่นะครับ เมื่อเราปักครบสี่มุมแล้วนะครับ ก็คว่ำมันนะ คว่ำแบบนี้นะครับ นี่เราใช้กรรไกรเล็มเลยครับ กรรไกรเล็มที่ขอบนะครับ กรรไกรเล็มที่ขอบให้เรียบร้อยนะ นี่เราก็จะได้ลักษณะของ การปิดหน้าต้นกล้วยแบบนี้นะครับ อ่ะจากนั้น เราปิดหน้าเสร็จแล้วเราต้องปิดข้างนะครับ วิธีการปิดข้างเอามาทัดวัดเลยครับ อันเนี้ยหยวกกล้วยนะครับขนาดประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับประมาณ หนึ่งจุดหก เนาะ ใช่ไหมประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็เอา ที่เราวัดตรงเนี้ยนะครับมาฉีกใบตองเลยนะครับ นะ ก็ฉีกใบตองเลยครับประมาณ หนึ่งจุดหก เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับก็ฉีกไว้นะประมาณใช้ประมาณ สองสาม แผ่นนะครับนักเรียน ถ้าถ้าเอ่อขนาด ความกว้างหกนิ้วนะครับก็ใช้ประมาณสามแผ่นนะ แต่มันขึ้นอยู่กับความยาวของใบตองของนักเรียนนะครับว่านักเรียนได้ใบตองขนาดยาวหรือว่าสั้นนะ อย่างที่ครูบอกนะครับถ้าเราได้ใบตองยาวก็ใช้ให้ประหยัดนะครับใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ อ่ะวิธีการติดข้างนะครับ ก็เริ่มนะครับเอาใบตองวางปิดข้างแบบนี้นะ นี่นะครับ จากนั้นก็เอาตะปูหมุดนะครับแทงลงไปเลย อันนี้ไม่ต้องเฉียงนะครับนักเรียนปักแทงลงไปตรงๆเลยนะเพราะว่ามันมีเนื้อนะครับ ถ้าเราแทงข้างๆมันจะมีเนื้อนะครับแต่ถ้าเราแทงข้างบนช่วงข้างหน้าเนี่ยแทงลงไปตรงๆเนี่ยมันอาจจะไปเจอช่องว่างได้นะครับ หัวแรกนะครับอันแรกเราก็ปักไว้สองอันนะอันที่สองเราก็ปักอัน พอเหยียบมาตรงกลางนะครับก็ปักไว้สักอันนึงเนาะกันเคลื่อนนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาต่อนะ นี่นะครับ นี่มันเล็กไปนิดนึงนะครับ นะ เอามาต่อก็ปักอีกสองอันนะครับ ปักลงไปสองอัน นี่นะครับ เราก็จะได้วิธีการปิดใบตองเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อปิดหยวกกล้วยด้วยใบตองเรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้เข้าสู่ขั้นตอนนะครับ การประกอบนะ กล้องมันจะโยกๆหน่อยนะครับนักเรียน ขั้นตอนการประกอบนะครับ ครูให้เรียนทำไว้ทั้งหมด หก อันใช่ไหมนะครับ เราก็มาหาจุดกึ่งกลางก่อนนะครับ อันดับแรก หก อันเราก็จะแบ่งเป็นหนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ และจุดที่ห้า จุดที่หกนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องปักลงไปใน ตัวกระทงของเราตอนนี้ก็คือกีบผกานะครับนะ กีบผกานะครับนี่เห็นไหมครูใช้วิธีการวัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไม่มีเศษที่เหลือทิ้งเลยนะนะครับ เราไม่ต้องตัดเลยนะครับ เพราะว่ามันพอดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นเวลาฉีกนะครับ ห้ามฉีกเกินหรือว่าสั้นเกินไปนะครับ วิธีวัดนะครับ เราจะใช้ขอบด้านนี้นักเรียนเห็นไหมขอบด้านนี้ ขอบของใบตองนะครับ ของกีบปากกาอันนี้ จะอยู่ที่สัน ของหยวกกล้วยนะครับ นะ วิธีการวัดนะครับ ก็จะวัดนี้เลยนี่ จะอยู่ตรงสันเลยนะครับ นี่ นะ จะอยู่ตรงสันพอดีนะครับ แล้วก็กดลงมาแบบนี้นะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดมันคิดว่ามันมันมัน เอ่อใหญ่ไปนะครับ ก็ เอาให้เขา เอามุมเนี้ยกับมุมเนี้ยให้อยู่ตรงขอบก็ได้นะครับ มุมนี้กับมุมเนี้ยให้อยู่ตรงขอบ ของหยวกกล้วยก็ได้นะครับนะ นี่แบบนี้นะครับ กูขอวัดแบบนี้เนาะจะได้เข้าใจนะครับ แบบนี้นะ เมื่อเราตำแหน่งแล้วนะครับเนี่ยก็ปักลงไปเลยนะครับ ใช้ตะปูหมุดนะครับสองตัวนะ อย่าลืมนะครับ เวลาเราแทงด้านบนเนี่ยต้องแทงเฉียงนะครับ เฉียงด้านใดด้านหนึ่งนะ นี่แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้มุมหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมาแทงมุมที่สองนะครับ คือฝั่งที่ครูนั่งนะครับ นี่เล็งให้ตรงกลางนะ นะครับ เล็งให้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ปักลงไป แทงตะปูหมุดเฉียงนะครับ นี่เลยครับตะปูหมุดเนี่ย ถ้ามือเราแช่น้ำอยู่นานแล้วนะครับ เอ่อความคมของตะปูหมึกเนี่ยมาตะปูหมึกเอ่อตะปูหมุดเนี่ยนะครับ อาจจะ ทำให้มือเราเนี่ยเปื่อยนะ อาจจะแทงมือได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเช็ดมือให้ให้แห้งนะครับ อ่ะเมื่อเราได้สองข้างแล้วนะครับ เราก็มาติดกลีบที่สามเลยนะครับ กลีบที่สามนะครับ กลีบกลีบที่สามกลีบที่สี่เนี่ยนะครับ ต้องวัดด้วยสายตานะครับ นะวัดด้วยสายตา หรือถ้ามองง่ายๆก็ให้กลีบที่สามเนี่ยเกยทับกลีบที่หนึ่งที่สองก็ได้นะครับ แบบนี้นะ นี่แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการแทงตะปูหมุดลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ทับลงมาเลยนะครับ ครับพลิกมาติดขีดที่ห้าที่หกนะครับ นี่วัดแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อความไวเนาะ นี่ครับเล็งเล็งตำแหน่งไว้แล้วครับ ก็ปักลงได้เลย นี่ครับ เราก็จะได้ทั้งหมดดาวหกแฉกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาติด กลีบเล็บคุดนะครับของเรานะ วิธีการติดนะครับ ให้ติดช่องว่างระหว่าง เอ่อระหว่างกลีบปากกานะครับ เห็นไหมตามรูปเลยนะ นะครับ วิธีติดเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ มาร์กจุดให้เรียบร้อยนะครับ มาร์กจุดของเราให้เรียบร้อย จะให้สั้นเข้าไปนิดนึงก็ได้นะครับนักเรียน หรือจะเอาให้พอดีขอบแบบนี้ก็ได้นะครับนะ แต่ครูว่าน่าจะให้ เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นว่าเพื่อให้มันเกิดความแตกต่างเนาะ นะครับ ให้เข้าไปนิดนึงนะครับ หรือให้สันตรงเนี้ยอยู่ตรงมุมตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยสันตรงเนี้ยอยู่ตรงช่วงกลางๆของกลีบปากกาก็ได้นะครับ และใช้ตะปูหมุดแทงลงไปได้เลยนะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แทงไปเรื่อยๆนะครับ ติดกลีบไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้คือกลีบสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ กระทงที่เราทำนะ อันนี้ก็เหลือเหลือแต่งดอกไม้นะครับ ดอกไม้นะครับ ก็จะมีดาวเรืองเนาะ ดาวเรืองให้นะครับ นี่เลยก็เอาดาวเรืองปักนะครับ บริเวณช่วงนี้ได้เลยนะครับ นี่ช่วงนี้ ช่วงนี้ครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ประมาณห้าดอกนะครับ ก็ ก็เต็มพอดีนะครับ นะ รูปแบบของข้างก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมครับ หรือนักเรียนจะเอ่อให้เขายุบเข้าไปอีกหน่อยก็ได้นะครับนะ แต่ครูว่าประมาณนี้ก็กำลังดีนะครับ เดี๋ยวก็แต่งดอกไม้นะครับ เดี๋ยวครูจะแต่งดอกไม้ให้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ก็วันจันทร์นะครับ เจอกันก็จำที่ครูสอนนะครับ เอามาใช้นะครับ ให้ได้นะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับ การแต่งดอกไม้นะครับ วันนี้ครูมีเป็นดอกดาวเรืองนะครับนักเรียน ดอกดาวเรืองของครูนะครับ วันนี้ได้ดอกขนาดเล็กมาเนาะ ไม่ใช่ไม่ได้ดอกขนาดกลางนะครับ เอ่อ อาจจะต้องใส่หลายดอกนะครับ นะครับ นี่ครับ ครูก็ใช้วิธีการตัด ตัดก้านเขาออกนะครับ แล้วก็เสียบไม้ เอ่อ จิ้มฟันนะครับ ให้ แล้วก็นำไปแช่น้ำไว้นะครับ การแช่น้ำนะครับ จะทำให้ดอกเนี่ยฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นนะ นะครับ ดอกก็จะสดนะครับ นะครับ วิธีการปักนะครับ ก็ นี่ครับ หยิบแบบนี้เลยนะครับ แล้วปักลงไปนะครับ อันแรกเนี่ย ก็ให้อยู่ช่องนี้นะครับ ปักให้พอดีนะครับ เล็งนะครับ ให้ดี ขนาดดอกให้พอดีนะครับ ปักแบบนี้นะครับ ปักลงไปนะระยะห่างนะครับ ปิดรอย เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นตะปูหมุดนะครับ หรือว่าแม็กนะ นี่นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณห้าดอกนะครับนักเรียน ห้าถึงหกดอก อาจจะแทงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าใบตองมันหนาครับ อืม ถ้าแทงถ้าแทงยากนะครับให้เรียนนำร่องด้วยไม้ลูกชิ้นนะครับ พอเราได้จุดแล้วเรานำร่องด้วยไม้ลูกชิ้นไปก่อนนะ นี่ครับปักลงไป นี่นะครับอาจจะอีกสักดอกหนึ่งนะครับ หกดอกนะครับดอกเล็กนะ นี่นะครับแบบนี้นะ ตรงกลางนะครับเราจะเอาไว้ปัก เอ่อธูปเทียนนะครับนี่แบบนี้ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคุณจะถ่ายมุมเต็มให้ดูนะครับ